เมนูอ่อมไก่ใส่ผักริมรั้วนะคะ ตำพริกเสร็จแล้วนำมาคั่วใส่กับไก่ที่สับเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ปลาร้า ผงชูรสค่ะ
เอาอะไรเช็ด
คั่วพริกกับไก่จนมีกลิ่นหอมหรือ
แล้วมันเอาอะไรเช็ดให้ลูก
ไก่สุกนะคะ
เลี้ยงแบบบ้านๆ
เมนูนี้ไก่ประมาณครึ่งตัวนะคะ ไก่บ้านครึ่งตัวค่ะ คั่วจนพริกแกงกับไก่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็แห้งนะคะ มีกลิ่นหอม หรือคั่วจนไก่สุกเลยนะคะ เมื่อพริกกับไก่คั่วสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ ตะไคร้เราจะไม่ตำใส่นะคะ เราจะทุบใส่นะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ตัดกลิ่นคาวไก่ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำเทใส่ในครกที่เราตำพริกนะคะ แล้วก็เทลงในหม้อนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ ผักกาดหรือผักชนิดอื่นๆที่อยู่ตามบ้านนะคะ หรือผักตำลึงอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะมีมะเขือ ฟักทอง แล้วก็ผักไชยานะคะ เราจะใส่ผักที่สุกช้ากว่าเพื่อนลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่นมะเขือและฟักทองจะใส่ลงไปก่อนนะคะ ผักไชยาที่เป็นยอดเราจะใส่ทีหลังนะคะ ส่วนถ้าก้านเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่อันนี้คือยอดผักไชยานะคะ เป็นยอดอ่อนนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าขาดอะไรก็เติมลงไปค่ะ ผักสุกแล้วเราก็จะใส่ผักที่สุกเร็วลงไปนะคะ ทีนี้ ผักไชยานะคะ เป็นยอดแล้วก็มียอดพริกด้วยนะคะ ยอดพริกสดเก็บมาใส่ได้นะคะ เราจะปล่อยให้หม้อเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่อมไก่บ้านใส่ผักริมรั้วค่ะ
โอ้มื้อนี้กินกุ้งสดเคยกินกุ้งบ่เคยกิน บ่กินมา20กว่าปีแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
ตอนเขากินย้อนอายุลงมัน150ปี